สวัสดีเจ้าทุกๆคน มาวันนี้มากิน น้ำพริกหมูสับนะเจ้านี่ น้ำพริกหมู พริกหมูสับ อ่าผักกับก็จะมีไอ้เองก็ ยอดฟักทองเก็บในบ้านเนี่ยเจ้าวันนี้ยังไม่ได้ไปกาดเตอนะพรุ่งนี้คงต้องไปละ ผักละ ก็จะมีหมูทอดน้ำปลาหมูสามชั้นทอดน้ำปลา แล้วก็จะมีแคบหมูแคบหมูเหลือตะวาแค่เนี้ย <laughs> วันนี้กินข้าวสวยนะเจ้า มาทุกคนกินข้าวด้วยกันเจ้ามามื้อกลางวัน แบบสบายๆของเรานะ สวัสดีเจ้าทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินทิราคนเมืองเหนือเจ้ามาวันนี้ น้ำพริกหมูสับ อ่า หมูสามชั้นทอดน้ำปลา แคบหมู ผักกับก็จะมีไอ้ใบ ยอดฟักทองเก็บในบ้านนี่เจ้าแล้วก็จะมีผักละ ชะอมนั่นเอง มากินข้าวด้วยกันเจ้า ข้าวหุงนะเจ้าวันนี้มากินข้าววันนี้มากินข้าวนึ่ง ที่ข้านักไปซื้อตัวเองแล้วก็ ผักมันข้าวนึ่ง พริกตำเองนะเจ้านี่ ใส่หมูสามจันซับซับหมูสามจันเข้าใส่ รับรองความแซ่บ แซ่บความนัว วันนี้มันได้ไปกาด มา สมมติว่าถุงแล้วก็เนี่ย ฟักทองออกหยอดเต็มเลย เป็นลูกมา เน่าหมดเลย แสดงว่าเกสรมันไม่ได้ผสมเกสรเนาะแต่ก่อนมันจะมีผึ้งเต็มเลยนะนี่มันจะมีผึ้งอะ เคยลองเอาผสมเองมาติด แต่ก่อนเวลาเขาปลูกฟักทองปลูกอย่างเนี้ยมันจะมีผึ้งมาตอมเนาะผึ้งมันก็จะไปผสมเกสรของเขาเอง นี่มันมีผึ้งเลย ผึ้งหายหมด กินได้แค่หยอดมัน เราหยอดมาลวกกับน้ำพริก หมูทอดน้ำปลาหอมหอมน้ำปลา วันนี้ไปฟังอะไร <coughs> รายการโหนกระแสของพี่หนุ่มเนาะใครที่ใครได้ฟังก็ ก็ก็มีคงหู้กันนะเนาะแต่คนที่เปิดได้ฟังนี่เขาสำหรับบูสำหรับคนที่บางทีเปิ่นก็มีเวลาบ่ได้ไปฟังเนาะ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับบางท่านเนาะ ที่เปิ่นกำลังกินอยู่หรือคิดจะกินกระชายดอก คือกระชายนี่มันก็มีประโยชน์นะแต่มันมีนะแต่ถ้ากินเยอะไป มันก็จะมีผลเสียเหมือนกันเพราะว่าอ่าเปิ่นยังไม่ได้พิสูจน์เตือมันวิจัยกันยังไม่ถึงขั้นที่ว่า วิจัยคนแต่ละคนวิจัยกับสัตว์ทดลองอยู่ ก็คือ มันก็มีประโยชน์แหละแต่ว่าอย่าไปกินเยอะเพิ่นบอกว่าพยายามให้กินให้กินต้มสุกนะบ่ได้กินกินดิบนั่นน่ะ ไปใช้น่ะเพิ่นให้กินดิบเพราะว่าบางทีเห็นกับคนสมัยแต่ก่อนที่เพิ่นเอามาทำเพิ่นคือเพิ่นเอามาแกงมาใส่แกงใส่ต้มอย่างเงี้ยเพิ่นว่า แต่ก็กินได้บ่เกิน เหมือนเหมือนแก้วเป๊กอะแก้วเป๊กที่เพิ่นกินเหล้ายาดองก็กินประมาณนั้นบ่กินเยอะเพิ่นว่า แล้วก็เพิ่น เอาไปไอ้ ทดลองดู ลองลองตอนช่วงที่ไอ้เรือนจำที่เปิ้น ติดกันเยอะๆเนาะ เปิ้นก็ลองเอาไปทดสอบคือเรือนจำคือ คือไอ้ ผู้ที่ติดเชื้อในเรือนจำอะนักโทษกินอะ กลุ่มหนึ่งคือกินฟ้าทะลายโจรกับไอ้ กระชายอีกกลุ่มหนึ่งคือกินแต่ฟ้าทะลายโจร กลุ่มที่เป็นฟ้ากินแต่ฟ้าทะลายโจรอย่างเดียวน่ะจะมีประสิทธิภาพดีกว่ากลุ่มที่กินทั้งสองอย่างมันมา เพราะฉะนั้นใครปั่นกินทุกวันทุกวันอ่ะ เขาหยุดนั่งมันได้กินตลอดอย่าไปได้กินเยอะมันเลย มันก็เหมือนฟ้าทะลายโจรเนาะ ทะลายโจรมันก็บ่คือกินเยอะ ช่วงที่เขามันเป็นอย่างเขาจะพึงกินจ้ะ แต่มันบอกว่าฮือออน ถ้าจะให้ดีเนี่ยเอาอัน ต้มกับ หัวข่าข่ากับไอ้ เงาข่ากับไอ้ <coughs> ราก รากไอ้กะเพราแดงกะเพราดำน่ะกะเพราแดงน่ะ แล้วก็กระชายเอามาต้มด้วยกันกินมันว่าได้อัน แต่ถ้าจะมา กินแบบกระชายเพียวๆนี่ไม่ได้อะ มันมีผลข้างเคียงต่อ ต่อตับเหมือนกันนะ ทุกอย่างเนาะถ้ามันกินเยอะเกินไปมันก็ เสียต่อสุขภาพ ขนาดยังยาพาราเซตามอล ถ้าใครกิน มันกินวันละเม็ดละเม็ดน่ะเกินสิบวันก็ไม่ได้น่ะ <coughs> ต้องกินแค่สิบวันก็พักไป มันคนนั่นน่ะมันจะไปทำร้ายตับ เผ็ด อยากที่จูบ เผ็ด หลายนาทีได้แล้วเจ้าเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะเจ้าที่มาเป็นกำลังใจให้กัน ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญที่สิ่งใดก็ขอสมดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะเจ้า ขอบคุณเจ้า